สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ จากในคาบเรียนที่ผ่านมา เราได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิ กับการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารกันไปแล้วใช่ไหมคะ เอว่าแต่เพื่อนๆ ยังจำกันได้หรือเปล่าเอ่ยว่าความสัมพันธ์ของการเปลี่ยนสถานะของสารนั้นเป็นอย่างไร เรามาลองทำกิจกรรมเพื่อเป็นการทบทวนความรู้กันดีกว่านะคะ วิธีทำกิจกรรมนี้ก็คือ ให้เพื่อนๆนำตัวเลือกมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ จากการทำกิจกรรมเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าการเปลี่ยนสถานะของสารที่เกิดจากความร้อนนั้นมีอยู่2กรณีใช่ไหมคะ นั่นก็คือ 1. การที่สารได้รับความร้อนจากภายนอก ซึ่งได้แก่การระเหิด การกลายเป็นไอ และการหลอมเหลว กับ 2. การที่สารสูญเสียความร้อนให้ภายนอก ซึ่งได้แก่การระเหิดกลับ การควบแน่นและการแข็งตัว ในทางวิทยาศาสตร์ เราจะเรียกการที่สารได้รับความร้อนจากภายนอกว่า การดูดความร้อนนะคะเพื่อนๆ ส่วนการที่สารสูญเสียความร้อนให้ภายนอกนั้น เราจะเรียกว่าการคายความร้อนค่ะ กระบวนการที่ทั้งการดูดความร้อนและการคายความร้อนมีเหมือนกัน ก็คือสิ่งที่เรียกว่าการถ่ายโอนความร้อนนะคะเพื่อนๆ ซึ่งโดยธรรมชาติแล้ว สารจะมีการถ่ายโอนความร้อนจากที่ที่มีอุณหภูมิสูงกว่า ไปยังที่ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าเสมอ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราสัมผัสแก้วที่ใส่น้ำร้อน ความร้อนจากแก้วซึ่งเป็นที่ที่มีอุณหภูมิสูงกว่า ก็จะถ่ายโอนมาสู่มือของเรา ซึ่งเป็นที่ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าเป็นต้น แล้วเพื่อนๆ พอจะทราบหรือไม่คะ ว่าการถ่ายโอนความร้อนนั้นมีกี่ลักษณะและมีอะไรบ้าง การถ่ายโอนความร้อนมี3ลักษณะนะคะเพื่อนๆ ได้แก่ การนำความร้อน การพาความร้อน และการแผ่รังสีค่ะ ซึ่งในคาบเรียนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการนำความร้อนกันก่อนนะคะ เมื่อพูดถึงคำว่าการนำความร้อนแล้ว เพื่อนๆหลายคนคงอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วการนำความร้อนคืออะไรกันแน่นะ ให้เพื่อนๆลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับคำถามนี้กันดูนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ คิดหาคำตอบกันได้หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆยังไม่ทราบคำตอบแล้วก็ ลองสังเกตภาพต่อไปนี้ดูนะคะ ให้เพื่อนๆกดปุ่มเริ่มเพื่อทำการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของภาพนี้ได้เลยค่ะ จากการสังเกตภาพเมื่อสักครู่ เพื่อนๆคงพอจะทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าในการนำความร้อนคืออะไร เอาเป็นว่าเรามาช่วยกันสรุปความหมายของการนำความร้อนกันดีกว่านะคะ การนำความร้อนก็คือการเคลื่อนที่ของความร้อนจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง โดยอาศัยอนุภาคของสารเป็นตัวส่งผ่านค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าในการนำความร้อนอนุภาคของสารจะไม่มีการเคลื่อนที่นะคะเพื่อนๆ แต่จะมีการสั่นสะเทือนของอนุภาคอย่างต่อเนื่องแทนค่ะ โดยเราจะเรียกอนุภาคที่เป็นตัวส่งผ่านความร้อนนี้ว่า ตัวกลางนั่นเองค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าการนำความร้อนคืออะไร แล้วเพื่อนๆคิดว่าวัตถุต่างๆมีความสามารถในการนำความร้อนได้เท่ากันหรือไม่คะ จากภาพกระทะที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ เพื่อนๆคิดว่า ตรงส่วนใดน่าจะส่งผ่านความร้อนได้ดี แล้วตรงส่วนใดน่าจะส่งผ่านความร้อนได้ไม่ดีคะ ให้เพื่อนๆลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูได้เลยนะคะ คำถามนี้ตอบได้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะเพื่อนๆ จากการพิจารณาส่วนประกอบของกระทะ เพื่อนๆก็น่าจะได้คำตอบกันแล้วว่าวัตถุต่างๆ มีความสามารถในการนำความร้อนได้ไม่เท่ากัน โดยบริเวณตัวกระทะซึ่งทำมาจากเหล็ก จะเป็นส่วนที่ทำมาจากวัตถุที่ส่งผ่านความร้อนได้ดี เพราะเป็นส่วนที่ต้องนำความร้อนจากเตาไฟมาสู่อาหารในกระทะเพื่อทำให้อาหารสุก และในบริเวณด้ามกระทะซึ่งทำจากไม้ จะเป็นส่วนที่ทำมาจากวัตถุที่ส่งผ่านความร้อนได้ไม่ดี เพราะเป็นส่วนที่ต้องไม่นำความร้อนจากตัวกระทะมาสู่มือของเรานั่นเอง ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเราจะเรียกวัตถุที่นำความร้อนได้มากว่าตัวนำความร้อน และเรียกวัตถุที่นำความร้อนได้น้อยกว่าว่าฉนวนความร้อนค่ะ คาบเรียนวิทยาศาสตร์ของเราใกล้หมดเวลาลงแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนที่จะไปพบกับช่วงสรุปของคาบ เรามาช่วยกันทำกิจกรรม เพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจในบทเรียนกันก่อนดีกว่านะคะ วิธีทำกิจกรรมนี้ก็คือ ให้เพื่อนๆ เติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ เมื่อทำเสร็จครบทุกข้อแล้ว เพื่อนๆก็สามารถกดปุ่มเฉลย เพื่อตรวจสอบความถูกต้องได้เลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้เรามาช่วยกันสรุปเนื้อหาที่ได้จากคาบเรียนเรื่องการนำความร้อนกันดีกว่านะคะเพื่อนๆ โดยธรรมชาติแล้ว สารจะมีการถ่ายโอนความร้อนจากที่ที่มีอุณหภูมิสูงกว่า ไปยังที่ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าเสมอค่ะ การถ่ายโอนความร้อนนั้นมีอยู่ 3 ลักษณะด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ได้แก่ การนำความร้อน การพาความร้อนและการแผ่รังสีค่ะ การนำความร้อนคือการเคลื่อนที่ของความร้อนจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง โดยอาศัยอนุภาคของสารเป็นตัวกลาง วัตถุต่างๆ เป็นตัวกลางที่มีความสามารถในการนำความร้อนได้ไม่เท่ากัน เราเรียกวัตถุที่นำความร้อนได้มากว่าตัวนำความร้อน และเรียกวัตถุที่นำความร้อนได้น้อยว่าฉนวนความร้อนค่ะ คาบเรียนของเรากำลังสนุกอยู่เชียวค่ะ แต่น่าเสียดายที่เวลาหมดลงซะแล้วนะคะเพื่อนๆ เอาไว้เรากลับมาพบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ